สวัสดีครับนักเรียน ต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการสื่อสาร นะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นเลย นะครับก็พัฒนาการของเทคโนโลยีสาร เทคโนโลยีสื่อสารนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูว่าจุดประสงค์ที่คุณต้องการ คืออะไร หนึ่ง ให้นักเรียนอภิปราย ถึงประวัติความเป็นมาของเทคโนโลยีการสื่อสาร สอง อภิปรายถึงความแตกต่างของเทคโนโลยีการสื่อสารปัจจุบัน นะครับก็คือให้รู้ถึงอดีตที่มาของการสื่อสารและก็การสื่อสารในปัจจุบันนะครับว่าลักษณะที่แตกต่างกันไปอย่างไร อ่า ประเด็นนี้เลยครับ คำถามหลักๆนักเรียนรู้จักวิธีการสื่อสารในอดีต ว่ามีอะไรบ้าง อ่านี่เป็นข้อคำถามที่ให้นักเรียนช่วยกันคิดและช่วยตอบนะครับนักเรียนจะต้องตอบในสมุดด้วยคุณ นะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นคำถาม ชวนคิดละกันนะครับนักเรียนรู้จักวิธีการสื่อสารในอดีตว่ามีอะไรบ้าง สื่อการสื่อสารมันมีหลายรูปแบบในอดีตนะครับไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ลองดู นะครับว่า เราจะดำเนินการอย่างไร อ่ะ จากนั้นนะครับเราจะลองมาดูกันซิว่า เราจะ รู้จักกับการสื่อสารในอดีตหรือไม่อย่างไรนะครับไปดูกันครับ
คุณรู้ไหมว่า กว่าที่ระบบสื่อสารโทรคมนาคมของคนไทย จะพัฒนามาสู่ยุคดิจิตอลที่ติดต่อได้ทุกที่ทุกเวลา พูดคุยกันได้แบบเห็นหน้า ส่งภาพ เสียง ส่งข้อมูลได้อย่างทุกวันนี้ เราผ่านวิวัฒนาการของการสื่อสารมาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สี่ นับจากวันนั้นมีเหตุการณ์สำคัญเปลี่ยนผ่านยุคสมัย ที่การสื่อสารได้เข้ามาร่วมมีบทบาท ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนาน ยุคก่อกำเนิดระบบสื่อสารโทรคมนาคมไทย นับเนื่องจากอดีต ตอนนั้น คุณทวดของคุณทวด เขาใช้วิธีการสื่อสารแบบพึ่งพาตนเอง การพูดด้วยเสียง กิริยาท่าทาง ใช้เครื่องมือเคาะจังหวะ ใช้อุปกรณ์ทำให้เกิดเสียงเพื่อบอกให้รับรู้ ส่งสัญญาณควันให้เห็นในระยะไกล หรือถ้าอยู่ห่างต่างบ้านต่างเมือง ก็ต้องพึ่งคนหรือสัตว์เป็นตัวนำสารส่งข่าวหากัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ช่วงนั้นเอง ชนชั้นนำของสยามกำลังสนใจเรื่องของโทรเลขเป็นอย่างมาก ซึ่งตรงกับช่วงที่บ้านเมืองกำลังเผชิญปัญหาตึงเครียดจากแรงกดดันของสองมหาอำนาจ อังกฤษและฝรั่งเศส ที่ต่างแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคมใหม่ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแล้วปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ท่านราชทูตเคาท์ออยเดนเบิร์กแห่งปรัสเซีย ก็ได้นำเครื่องเทเลกราฟจำนวนหนึ่งสำรับ มาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการ แก่พระเจ้ากรุงสยามรัชกาลที่สี่ นั่นจึงนับเป็นจุดก่อกำเนิดเครื่องมือสื่อสารเครื่องแรกของสยามประเทศ ซึ่งต่อมาชาวไทยก็ได้เรียกเพี้ยนจากเทเลกราฟไปเป็นตะแลบแก๊บ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศมหาอำนาจทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ต่างต้องการเข้าวางระบบโทรเลขในสยามประเทศ เพื่อใช้เป็นเส้นทางเชื่อมการติดต่อสื่อสารกับประเทศใต้อาณานิคม แต่พระพุทธเจ้าหลวงทรงหาทางออกให้กับประเทศ ด้วยการมอบหมายให้กรมพระกลาโหม เข้ามาทำหน้าที่กำกับดูแล และเป็นผู้ดำเนินการ สร้างทางสายโทรเลขสายแรกให้เกิดขึ้นด้วยฝีมือของคนไทย และยังมีการขยายเส้นทางสายโทรเลขออกไปยังส่วนภูมิภาค ควบคู่ไปพร้อมกับเส้นทางรถไฟ ซึ่งช่วง ห้า ปีแรกนี้ การวางรากฐานระบบโทรเลข มีจุดประสงค์ไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารในงานราชการเพียงเท่านั้น กระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นั่นคือมีการเปิดให้คนทุกระดับชั้น ตั้งแต่กษัตริย์จนถึงสามัญชนทั่วไป สามารถใช้บริการโทรเลขได้ในอัตราค่าบริการคำละ หนึ่งเฟือง เมื่อสยามประเทศประสบความสำเร็จจากทางสายโทรเลขทั้งสามสายแล้ว คนไทยจึงมองเห็นว่า โทรเลขเป็นเครื่องมือสื่อสารที่นำความเจริญมาสู่ชาติบ้านเมืองได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดเกล้าให้โอนงานโทรเลขจากกรมพระกลาโหม มาดำเนินการใหม่และสถาปนากรมโทรเลขขึ้น พร้อมกับกรมไปรษณีย์ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โดยมีสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภานุพันธุวงศ์วรเดช เป็นอธิบดีผู้สำเร็จราชการทั้งสองกรม ยุคสมัยนั้น มหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสยังคงพยายามคุกคามสยามประเทศ ด้วยเหตุนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รัชกาลที่ ห้า จึงโปรดเกล้าให้ติดตั้งโทรเลขและโทรศัพท์ตามป้อมปราการต่างๆ เริ่มต้นที่ปากน้ำสมุทรปราการ เพื่อรายงานเหตุการณ์และติดต่อสื่อสารกับพระนครได้อย่างรวดเร็ว สามารถเตรียมพร้อมป้องกันประเทศจากการรุกรานได้อย่างทันท่วงที และตามต่อด้วยการขยายสายโทรเลขสู่ภาคตะวันออก ผ่านกบินบุรี อรัญญประเทศ เข้าศรีโสพล จนถึงจังหวัดพระตะบอง แล้วนำปลายสายไปเชื่อมต่อกับสายโทรเลขของอินโดจีนที่เมืองไส้ง่อน จนเกิดเป็นโทรเลขระหว่างประเทศสายประวัติศาสตร์สายแรกของสยาม อีกทั้งยังริเริ่มให้มีการจัดการการปกครองส่วนภูมิภาคเสียใหม่ ทางสายโทรเลขจึงเป็นเครื่องมือเพื่อการติดต่อสื่อสารระหว่างท้องถิ่นให้รวดเร็วยิ่งขึ้น จนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จึงได้โปรดเกล้าให้รวมทั้งสองหน่วยงานเข้าด้วยกัน ใช้ชื่อว่ากรมไปรษณีย์โทรเลข ตั้งแต่บัดนั้น พร้อมทั้งเพิ่มจำนวนที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างพื้นที่ได้มากขึ้น ระยะเริ่มแรก เครื่องโทรเลขใช้การรับส่งกันด้วยสัญญาณรหัสมอร์สรูปแบบภาษาอังกฤษ จึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก จนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จึงเริ่มมีรหัสสัญญาณภาษาไทย ใช้กับเครื่องโทรเลข ระบบ Simple Morse System เท่านั้นเอง เครื่องโทรเลขก็เป็นสุดยอดเครื่องมือสื่อสารอันเป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างยาวนาน ก้าวเข้าสู่ยุคอนาล็อกของการสื่อสารโทรคมนาคมไทย ย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของการติดต่อสื่อสารด้วยระบบโทรศัพท์ ซึ่งยังคงคาบเกี่ยวในช่วงยุคก่อกำเนิด เริ่มในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการเปิดให้ประชาชนเช่าใช้เครื่องโทรศัพท์ระบบแมกนีโตในเขตกรุงเทพและธนบุรีเป็นครั้งแรก โดยมีการใช้งานมากว่า ยี่สิบ ปีเศษ เครื่องโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่เรียกว่าโทรศัพท์ระบบไฟกลาง หรือ Central Battery จึงเข้ามาแทนที่ และพัฒนาไปเป็นวิทยุโทรศัพท์ ซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โทรจากกรุงเทพไปกรุงเบอร์ลิน ตามมาด้วยกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้ สี่สิบเจ็ด ระบบวิทยุโทรเลขที่รับส่งสัญญาณด้วยคลื่นวิทยุก็ได้เริ่มต้นใช้งาน นับเป็นการสื่อสารทางโทรเลขแบบไร้สายเป็นครั้งแรก และถือเป็นรากฐานของการพัฒนาการสื่อสารแบบไร้สายในประเทศไทยยุคต่อๆมา และแล้ววิวัฒนาการของการเชื่อมต่อสื่อสารก็พาดผ่านลงสู่มหาสมุทร ด้วยสายเคเบิลใต้น้ำเส้นแรกของไทย ที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะสีชังกับกรุงเทพ เปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คิดค่าโทรเลขเป็นคำ คำละ หนึ่ง บาท ตั้งแต่นั้น กิจการโทรเลขระหว่างประเทศได้เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรมไปรษณีย์โทรเลขได้เปิดให้บริการติดต่อสื่อสารโดยวิทยุทางไกลกับต่างประเทศเป็นครั้งแรก สามารถติดต่อได้โดยตรงถึงกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โทรศัพท์แบบอัตโนมัติ หรือ Automatic Dial Telephone System ถูกนำมาใช้ เพื่อให้ผู้เช่าเครื่องสามารถหมุนหรือโทรติดต่อไปยังผู้รับสายปลายทางได้โดยตัวเอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นายช่างสมาน บุญยรัตพันธ์ ได้เริ่มพัฒนาและประดิษฐ์คิดค้นเครื่องโทรพิมพ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ให้อยู่ในแป้นเดียวกันได้สำเร็จ จึงสามารถให้บริการส่งโทรเลขและโทรพิมพ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า มีการเปิดให้บริการเทเล็กซ์ในเขตกรุงเทพ ให้บริการเทเล็กซ์ที่ผู้เช่าสามารถติดต่อส่งข่าวสารกับผู้เช่าเครื่องเทเล็กซ์ที่อยู่ในข่ายชุมสายเทเล็กซ์เดียวกันได้เอง ต่อจากนั้นอีกหนึ่งปีก็มีบริการเทเล็กซ์ระหว่างประเทศครั้งแรก กับประเทศญี่ปุ่น และขยายไปอีก สิบเอ็ด ประเทศในเวลาต่อมา เมื่อความนิยมในการส่งข้อมูลข่าวสารเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เทเลคอปปี้หรือเครื่องโทรสารจึงเป็นอุปกรณ์รูปแบบใหม่ที่มาเพิ่มความสะดวกในการถ่ายทอดข้อมูลทำสำเนาเอกสารด้วยอุปกรณ์อีกชนิดที่สามารถทำงานบนเครือข่ายโทรศัพท์และแล้วโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำสายแรกที่เกิดขึ้นจากการร่วมลงทุนกับองค์กรระหว่างประเทศเพื่อใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างมิตรประเทศก็ถูกโยงใยสู่ประเทศญี่ปุ่นและประเทศฟิลิปปินส์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ควบคู่ไปกับมิติใหม่ของการวางรากฐานระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมพร้อมกันนี้ประเทศไทยก็ได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การโทรคมนาคมทางดาวเทียมระหว่างประเทศลำดับที่ สี่สิบเก้า ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยเก้า ทำให้มีการถ่ายทอดสดภาพผ่านดาวเทียมครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อยานอพอลโล สิบเอ็ด และนีล อาร์มสตรองกำลังสื่อสารให้ชาวโลกรับรู้ถึงก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาติ
It's one small step for man.
ก้าวมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้มีการจัดตั้งชุมสายโทรศัพท์ระหว่างประเทศ ระบบ Crossbar และนำโทรศัพท์ระหว่างประเทศกึ่งอัตโนมัติหรือ Semi Automatic มาให้บริการโดยพนักงานสลับสาย สามารถเรียกติดต่อได้โดยตรงกับผู้ใช้ปลายทางได้ โดยไม่ต้องผ่านพนักงานสลับสายของต่างประเทศ เมื่อโทรศัพท์ระหว่างประเทศเป็นที่นิยม และมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ชุมสายโทรศัพท์ระหว่างประเทศก็ถูกพัฒนามาสู่ระบบ เอส พี ซี ในเวลาต่อมา โฉมใหม่ของการสื่อสารโทรคมนาคมไทยถูกปรับเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นก็คือการก่อกำเนิดองค์กรรัฐวิสาหกิจ การสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือกสท ให้ทำหน้าที่กำกับดูแล และให้บริการกิจการไปรษณีย์ กิจการโทรคมนาคมทั้งในและระหว่างประเทศ ซึ่งสามารถนำผลกำไรส่งเข้ารัฐไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ และส่วนหนึ่งนำมาพัฒนาการให้บริการวางรากฐานระบบสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศ ให้แข็งแกร่งเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ธุรกิจและประชาชน โดยมีการใช้โลโก้แบรนด์ในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงองค์กรเกิดขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือกสท ได้แปลงสภาพไปเป็นบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ แคท แยกกิจการไปรษณีย์ออกจากกิจการโทรคมนาคมอย่างชัดเจน จนในที่สุดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อความเป็นสากลขององค์กร จึงได้มีการออกแบบสัญลักษณ์ใหม่ที่สะท้อนความหมาย สื่อถึงวิสัยทัศน์ของการสื่อสารที่ไม่หยุดนิ่ง และก้าวสู่อนาคตด้วยแบรนด์ แคท บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ก้าวสู่ระบบดิจิทัล ศักยภาพของการสื่อสารโทรคมนาคมจึงเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด รับ ส่ง สัญญาณเสียง ภาพ ข้อมูลได้พร้อมกัน รองรับความต้องการการสื่อสารที่หลากหลายรูปแบบในปริมาณที่มากยิ่งขึ้น วิวัฒนาการเทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคม ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย ซึ่งคนไทยจะสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน สื่อสารถึงกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็โดยระบบสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศที่แข็งแกร่ง และไม่ว่าเทคโนโลยีจะรุดหน้าไปเพียงใด เราจะยังทำหน้าที่บริการคนไทยให้ได้รับการสื่อสารที่ดีที่สุด ทำให้ทุกคนมีความสุขกับการสื่อสารโทรคมนาคมทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในโลกใบนี้
อ่าเป็นไงครับ ดู สื่อ วิดีโอไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยี การสื่อสารนะครับ นี้เราลองมาสรุปอีกทีนะครับย้อนรอยเทคโนโลยีด้านการสื่อสารของโลกนะครับตั้งแต่ จิตรกรรมผนังถ้ำในยุคหินนะครับไล่มาเรื่อยนะครับ ตั้งแต่การสื่อสารสื่อสารโดยใช้นกนะใช่ไหมการ ตีฆ้องร้องป่าวการ ทำให้เกิดควันการใช้ม้านะครับ แม้กระทั่ง การสื่อสารประเภทต่างๆนะครับนี่ครูสรุปมาให้ในเราลองมาดูซิมีอะไรบ้าง แรกก็คือจิตรกรรมฝาผนัง หรือบนผนังถ้ำ แล้วแต่นะครับส่วนประเทศไทยเราก็เขียนบนฝาผนังตามวัด ต้องไหมครับ สัญลักษณ์แทนคำนะ อันนี้อันนี้ครูก็จะไม่อธิบายอะไรมากเราก็ไปศึกษาเอาเพิ่มเติมนะครับใน โลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ตมีทั้งนั้นนะครับ นี่เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เราพบเห็นกันตามวัดอารามต่างๆนะครับ ที่ราบส่งสารเนาะ นะครับแล้วก็ระบบไปรษณีย์ซึ่งซึ่งในสื่อวิดีโอเมื่อกี้นี้เราก็ชัดเจนกันไปแล้วนะครับ นะ สมัยก่อนไม่มีอะไรก็ใช้นกนะครับแต่ปัจจุบันยังไงไปรษณีย์ไทยซึ่งเอกชนก็มาทำเยอะใช่ไหมครับในลายสีเสื้อสีเหลืองสีแดงใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปพิจารณาในการใช้งานเอานะครับ การกำเนิดมาราธอนนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นการวิ่งนะครับก็คือส่งสารนะครับแล้วก็ วิดีโอกราฟนะครับก็คือการส่ง สะท้อนด้วยกระจกให้ให้เห็นสัญญาณว่าโอเคมีการขอความช่วยเหลืออะไรกันก็แล้วแต่ นะครับ กระดาษ ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับปัจจุบันแล้วเนาะกระดาษก็คือเอามาใช้เพื่อการสื่อสารนะครับเขียนได้อะไรได้ คนป่าร้องอย่างที่ครูบอกมีการตีฆ้องร้องป่าว บอกให้รู้นะครับ หนังสือพิมพ์มันได้รู้จักไหม อาจจะยังรู้จักอยู่นะแต่ปัจจุบันมันก็เริ่ม ลดหายลงไปนะครับรหัสมอร์สก็จะอยู่ในสื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นก็มาเป็นพวกโทรเลขใช่ไหมครับ ตัวอย่างของหนังสือพิมพ์นะครับสองค่าย หัวเขียวกับหัวชมพูนะฮะ โทรศัพท์ซึ่งจริงๆแล้วโทรศัพท์มันก็มีวิวัฒนาการของมันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันที่นักเรียนได้ใช้กันอยู่ ถูกต้องไหมครับ อ่าต่อมาก็กำเนิดเครื่องรับวิทยุโทรเลขก็มาจากรหัสมอร์สใช่ไหมนะครับแล้วก็ประดิษฐ์คิดค้นกันขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้สิบสามเนี่ยการแพร่ภาพโทรทัศน์ใช่ไหมครับ ก็คือมีการถ่ายทอดเราสามารถที่จะดู ทีวีอะไรเงี้ยนะครับลักษณะพวกนั้น นะครับก็วิวัฒนาการสิบสี่เรื่องปล่อยสัญญาณอันนี้ครูก็ยอมรับครูต้องขออนุญาตไปศึกษานิดนึงเพราะครูก็ไม่ชัดเจนนะครับ อาร์พาเน็ตก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นะครับว่ามันเป็นเครือข่ายของอเมริกาเขานะครับ นี่แหละสิบห้านักเรียนรู้จักดี World Wide Web คืออะไร ดับเบิลยู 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 นะครับก็คือสิ่งที่นักเรียนเข้าไปสืบค้นค้นหา สิบหก Facebook นี่แหละที่เธอใช้กันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมติดต่อสื่อสารได้ทุกรูปแบบใช่ไหมครับ YouTube Twitter เช่นกัน อันนี้เป็นวิวัฒนาการในปัจจุบันที่ครู สรุปมาให้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เธอใช้งานกัน อ่า เป็นไง ได้ไหม นะครับ หลังจากที่เราได้ดูทั้งสื่อและที่ครูได้สรุปไปให้นะครับ ครูก็เลยอยากจะฝากว่าให้เรา ลองมาดูซิว่าใน สุดท้ายหลังจากที่เราได้เรียนแล้วเนี่ยเราจะมีการวัดและประเมินผลอย่างไรครูก็เลยให้นักเรียนได้ตอบแบบ ใบงาน นะครับรูปแบบของการสื่อสาร ให้นักเรียนพิจารณาการสื่อสารที่กำหนดแล้วระบุรูปแบบและลักษณะของการสื่อสาร ในการโทรทัศน์เป็นรูปแบบแบบไหน เป็นอะไรสิ่งพิมพ์เป็นภาพ ลักษณะลักษณะการสื่อสารสื่อสารแบบไหนอ่ะ อันนี้ก็นักเรียนก็อธิบายออกมา ถูกไหมครับตามความเข้าใจของนักเรียนไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ ครูอยากให้นักเรียนได้ทำนะครับ นะ Facebook เราสื่อสารกันแบบไหน วิดีโอคอลเราสื่อสารกันแบบไหน นะครับโทรศัพท์ วิทยุ และไลน์ นะครับ ก่อนจะจบวันนี้ นะครับครูอยากจะฝากให้นักเรียนช่วย กันทำกิจกรรมที่ทั้งคุณครูน้ำและครูวัดได้มอบหมายไปให้เสร็จสิ้น อย่าค้างคานะครับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอยู่อย่างนี้จนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ สุดท้ายจริงๆครูอยากจะฝากให้นักเรียนได้ดูแลตัวเองและดูแลครอบครัว ออกออกจากบ้านให้ใส่แมส ไปสถานที่ต่างๆให้ล้างมือให้สะอาด กลับเข้าบ้านล้างมืออาบน้ำสระผม เพื่อเป็นการป้องกัน สำหรับวันนี้ครูสุวัสดิ์ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ